สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับเราช่องรถบัส Channel อีกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เราก็มาทำความสะอาดหมู่บ้านของเราเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปชมอย่าลืมฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้รถบัสแหน่เด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้หมู่บ้านของเราก็รวมตัวกันทำความสะอาดหมู่บ้านเนาะค่ะ เราก็พากันตัดหญ้าเก็บขยะเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดกิจกรรมภายในหมู่บ้านแบบนี้ตลอดเนาะค่ะ หมู่บ้านของเราก็มีอยู่สี่หมู่เนาะค่ะ ก็แบ่งเป็นเฮ็ดของหมู่ไผหมู่มันเนาะค่ะ ชาวบ้านก็ออกมาช่วยกันเนาะค่ะ ช่วยกันตัดหญ้า ผู้มีเครื่องก็เอาเครื่องมาตัดเนาะค่ะ ผู้มีมีดก็เอามีดมาตัดค่ะ บางคนเขาเจ้าก็ได้ไม้กวาดได้คราดเนาะค่ะ มาไว้กวาดใบไม้ใบหญ้ากองกันไว้เนาะค่ะ กิจกรรมแบบนี้คนในหมู่บ้านเราก็ได้ออกมาช่วยเหลือกันเนาะค่ะ ได้มาช่วยกันมาพบปะกันเนาะค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมดีดีอีกกิจกรรมหนึ่งภายในหมู่บ้านเราเนาะค่ะ รถบัสก็เทิงถ่ายเทิงช่วยเพิ่นเฮ็ดคือกันเนาะค่ะ ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ ก็มีเทิงวัยรุ่น เทิงเด็กน้อย เทิงผู้ใหญ่เนาะค่ะ มาช่วยกันทำความสะอาดหมู่บ้านเราเนาะค่ะ บางคนเขาเจ้าบ่ได้มาช่วย เขาเจ้าก็ซื้อของซื้อน้ำซื้ออิหยังมาไว้ให้กินเนาะค่ะ มื้อนี้เราก็เอาลูกไว้นำแม่ย่าเนาะค่ะ เราก็มาช่วยเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมทำความสะอาดหมู่บ้านของเราเนาะค่ะ ชาวบ้านก็เฮ็ดไปนำคุยกันไปนำเนาะค่ะ โดนโดนจั่งพ้อกันค่ะ แล้วจากถนนเส้นนี้เราก็ไปอีกเส้นหนึ่งเลยเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยเพิ่นก็มานั่งพักกันเนาะค่ะ มากินน้ำกินท่ากันเนาะค่ะ เราก็รอท่าเพิ่นตัดหญ้าแล้วก่อนเนาะค่ะ เราจั่งไปกวาดออกเนาะค่ะ เราไปยืนใกล้เพิ่นหลายเราก็ย้านคือกันเนาะค่ะ ก็รอท่าให้เพิ่นตัดแล้วก่อนเนาะค่ะ หญ้าก็งามงามค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัดออกแล้วก็ได้หอบไปให้วัวพร้อมค่ะ เครือบักบวบเขาเจ้าออกมาทางเนาะค่ะ มีแต่เครือใหญ่ใหญ่งามงามค่ะ เขาเจ้าตัดถิ้มตาเสียดายแรงค่ะ แนมไปทางใดเขาเจ้าก็ปลูกแต่ของอยู่ของกินเนาะค่ะ พู้นน่ะกอกล้วยเขาเจ้างามงามเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเขาเจ้าอยู่บ้านซื่อซื่อเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ปลูกผักสวนครัวเนาะค่ะ เฮ็ดอ้อมบ้านแล้วเนาะค่ะ เมื่อยเขาเจ้าก็มานั่งพักเซาเมื่อยกันเนาะค่ะ หลังจากที่เซาเมื่อยแล้วเนาะค่ะ เราก็มาเฮ็ดอ้อมหมู่เราให้มันแล้วกันเนาะค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิได้ไปพักกินข้าวกันเนาะค่ะ มื้อนี้ที่แรกก็ครึ้มครึ้มเนาะค่ะ บัดห่านี้ก็แดดออกร้อนร้อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาทำความสะอาดช่วยเพิ่นก่อนเนาะค่ะ มื้อหน้าเราสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกค่ะ รอท่าติดตามเบิ่งได้เด้อค่ะ แดดร้อนอีหลีค่ะพี่น้อง ลืมเอาหมวกมานำค่ะ ร้อนแรงแรงค่ะ ซุมผู้เฒ่าเพิ่นแฮ่งแข็งแรงกว่าเราพู้นเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราทำความสะอาดหมู่บ้านเสร็จแล้วเนาะค่ะ เราก็มานั่งพักเซาเมื่อยเนาะค่ะ ท่ากินข้าวกันเนาะค่ะ ป่ะพี่น้องไปกินข้าวกันเลยเด้อค่ะ มื้อนี้เราก็มีก้อย มีปลาเผาเนาะค่ะ มีส้มตำเนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะ กินหลายหลายคนก็แซ่บแซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้อง เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็สิแยกย้ายกันกลับบ้านไผบ้านมันเลยเนาะค่ะ นั่งกินข้าวไปนำคุยกันไปนำ วิวบรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง ชาวบ้านเราก็ม่วนซื่นโฮแซวไปนำกันเนาะค่ะ โดนโดนเราจั่งได้มารวมตัวกันเนาะค่ะ รถบัสก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลก์กดติดตามให้รถบัสเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ